ครับกราบนมัสการนะครับ พระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวปาติ้วที่มาวันนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอชี้แจงนิดนึงครับ ผมไม่ใช่เจ้ามรดก เนาะ ผมเป็น คนที่ทำเรื่องคดีเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์มรดก ทีมกฎหมายทั้งหมดโดยผมคนเดียวนะครับ เป็นทีมของเรานะครับ ทางผู้จัดการมรดกจริงๆจะเป็น หลานของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ ทรัพย์เนี้ยถูก ทายาทจริงๆที่โดยแท้จริงคือทางวัดป่าอรัญญาวิเวกนะครับ โดยพระอาจารย์สะอาดนะครับ ซึ่งในตอนที่เราทำเรื่องนี้พระอาจารย์สะอาดมอบความไว้วางใจให้ทีมเราเข้ามาช่วยดูแลนะครับ ก็เลย เป็นที่มาที่ไปของทรัพย์มรดกที่จบเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้รู้สึกยินดีนะครับ ที่มีโอกาสที่ ได้มาร่วม การบริจาคครั้งนี้นะครับ ทรัพย์มรดกของหลวงปู่แสงทั้งหมดนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าลูกหลานหรือพวกผมเองนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวในการจัดการเรื่องทั้งหมดให้มันจบ นะครับ ไม่มีใครได้เงินจากกองมรดกนี้แม้แต่บาทเดียวนี่คือเงื่อนไขที่เราเข้ามาแล้วเราตั้งเงื่อนไขกับทุกคนนะครับ แล้วทรัพย์มรดกเนี้ย เราตั้งใจให้กลายเป็นสาธารณกุศล จริงๆสำหรับหลวงปู่แสงนะครับ ถ้า ไม่ทราบเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนมีใครไปที่โรงพยาบาลหัวตะพานไหมครับ นะครับ ทรัพย์ส่วนหนึ่งประมาณ 47 ล้านบาท นะครับ เราเอาไปสร้างอาคารผู้ป่วย ให้กับโรงพยาบาลหัวตะพาน นะครับ แล้วก็ล่าสุดผมเพิ่งได้ประชุมเรื่องเกี่ยวกับรูปแบบนะครับ ก็เราน่าจะได้โรงพยาบาลภายในประมาณปี 69 ถึง 70 ของโรงพยาบาลหัวตะพานนะครับ ซึ่งในโรงพยาบาลหัวตะพานเนี่ยที่เรามอบให้เพราะว่าตอนที่เราจัดการเรื่องทรัพย์เนี่ยเราได้ถามทางโรงพยาบาลว่าพร้อมที่จะดูแลพระสงฆ์ในเขตอำนาจยโสแล้วก็อุบลราชธานีทุกรูปฟรีหรือไม่ นะครับ ทางโรงพยาบาลท่านผู้อำนวยการเองเนี่ยท่านบอกว่าท่านพร้อม นะครับ เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสม แล้วก็ คณะแพทย์ทางโรงพยาบาลนั้นเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสงอยู่ด้วย นะครับ วันนี้เลยเป็นโอกาสอันดีครับ เงินทรัพย์มรดกของหลวงปู่แสงก้อนนี้นะครับ เป็นจำนวนเงิน 3 ล้านบาทนะครับ เกิดขึ้นจากการที่ ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับ ที่เราเห็น กันในชื่อของบิ๊กเต่านะครับ ท่าน มีการพิจารณาว่าอยากให้มีทรัพย์ส่วนหนึ่งเข้ามาทำประโยชน์ให้กับคนป่าติ้วนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้มีการพูดคุยกับพระทวีนะครับ ในการที่ว่าจะให้พระทวีมาเป็นตัวแทนในการมอบทรัพย์ของโรงพยาบาลป่าติ้วครั้งนี้ สิ่งที่วันนี้ป่าติ้วได้รับนะครับ จะมี 1 รถพยาบาล ฉุกเฉิน อุปกรณ์ครบเต็ม นะครับ อันที่สองคือพ่อแม่พี่น้องในป่าติ้วจะได้ ห้องทันตกรรมที่มีเตียงที่เป็น สำหรับผู้ป่วยที่เป็น เรียกว่าเป็นคนชรา นะครับ เป็นคนพิการ จะมีเตียงที่สามารถขึ้นลงได้สะดวกในการทำฟัน แล้วเรายังมีจัดซื้ออุปกรณ์อื่นๆให้กับโรงพยาบาลอีกมูลค่าอยู่ใน3 ล้าน จริงๆต้องบอกว่า งบประมาณมันเกินครับ สิ่งที่โรงพยาบาลจะได้รับอย่างยูนิตทันตกรรมเนี่ย ตัวหนึ่งประมาณ 850,000 ตอนแรกก็คิดว่าโรงพยาบาลน่าจะได้ตัวเดียว แต่ได้เรียนคุยกับคุณหมอ คุณหมอกิ๊ฟอยู่ในนี้ไหมฮะ คุณหมอ